โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงทัวร์นาเมนต์นะครับ โดยตัวที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะมีโดฟลามิงโก้หกดาว คาตาคุริเจ็ดดาว โกโจเจ็ดดาว อันนี้ชื่ออะไรนะ เมอร์ลิน เออ เออ ลืมนะครับ ลืมมันชื่อเมอร์ลิน แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ เจ เอฟ ซี โอ นะครับ โดยออฟก็ตามนี้เลยนะครับ
Okay.
และตอนนี้ damage ของผมก็อยู่ที่ หกจุดแปด T นะ ถือว่ากากมากๆ เพราะว่าผมลงไม่ค่อยโหดนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาแก้มือใหม่
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับว่าจะเป็นยังไง เปิดมานะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือปรับกราฟิกให้มันต่ำๆก่อนเลย เพราะว่าค่อนข้างจะ lag เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็วางเงินไปครับ วางตัวเงินไป แล้วเราก็ยาวๆครับ เดี๋ยวอัพเงินยาวๆเลยนะ แล้วผมเดี๋ยวผมก็จะวางโกโจไว้ต้นเกมด้วย โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็ฟาร์มตังยาวๆเลย เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่ผมอัพเจฟฟี่กับปลาหมึกตันเลยนะครับ เออ
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อัพเจฟฟี่กับหมึกตันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วเจฟฟี่กับหมึกเนี่ยต้องตั้งตันประมาณ wave สิบสามนะครับ ถ้าเออเยอะกว่านี้นี่ก็แปลกๆละ
Okay.
ถ้ามีตัวแอร์อย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะว่าเรามีโดฟลามิงโก้นะ ก็วางไปเลยฟึบ นี่แค่นี้ รู้สึกว่าเสียงเกมมันจะดังไปหรือเปล่าไม่รู้ ผมขอลดเหลือแค่นี้แล้วกันนะครับ คนดูจะไม่หนวกหู เดี๋ยวผมก็จะรอตังค์นะครับ เออ เดี๋ยวผมบอกตำแหน่งการวางเมอร์ลินของผมก่อน เมอร์ลินนะครับ จะวางอยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ ฟืบ ฟืบ แล้วก็คาตาคุริค่อยวางประมาณ wave สามสิบเอ็ดนะครับ วางแว็กซาโล เราต้องทำให้มันแบบติดต่อกันนะ ทำแบบ interval อะ
โอเค
โกโจวางไว้ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขายข้างหน้ามาได้เลยไม่ต้องใช้แล้ว หนึ่ง สอง สาม วางไปเจ็ดตัวพอนะครับ
Nice.
แล้วก็อัพโดฟลามิงโก้ไปสักสองขั้นก็ได้นะ ให้มันตี powerful นะครับ ทุกตัวต้องปรับตี wicked นะครับ ทุกตัวเลย
Okay.
แต่ว่าถ้าตัวถ้าตัวไหนตี เอ โอ อี ก็ไม่ต้องปรับ เพราะมันปรับไม่ได้ เรียบร้อย โกโจผมตี wicked ทุกตัวแล้ว แล้วก็อัพเมอร์ลินนะครับ สี่ตัว ให้ถึงขั้น สี่แสนอย่างนี้ เพื่อเราจะได้ทำ buff วนนะครับ สำหรับคนที่ทำ buff วนไม่เป็นนะ ต้องไป ต้องไปหาดูใน YouTube แล้วนะครับ เพราะว่าการทำ buff วนเนี่ยเป็นพื้นฐานของการ buff
โอเค
นี่แค่นี้เลย แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหล่านี้เราก็มีตังค์ใช่ไหม แล้วก็เอามาอัพโกโจสี่ขั้นนะครับ เอาหยุดเวลาต้นเกม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อัพสี่ขั้นตัวนะ อัพมันอัพมันอัพห้า เรียบร้อย มีตังค์เหลือทำไงดีครับพี่ อัพโดฟลามิงโก้เลยครับ มีตังค์อัพโดฟลามิงโก้ปรับตี wicked เหมือนเดิม เพราะ wicked จะเป็นตำแหน่งที่มอนเออกระจุกอยู่นะครับ wicked ก็คือตัวที่อ่อนแอที่สุด แล้วตัวที่อ่อนแอที่สุดมันก็จะอยู่ในที่มันมีมอนเยอะๆตัวอ่อนแอ หลังนี้ถ้าเราว่างนะครับ ก็พยายาม พยายาม พยายามอะไร ระหว่างนี้ก็ชิวๆไปครับ รอหยุดเวลา
Okay.
เวฟยี่สิบเก้าผมก็จะเริ่มวางคาตาคุริก่อนนะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ รอหยุดเวลานะครับ แล้วเราก็จะเริ่มหยุดเวลาตอน wave สามสิบสามนะ
Okay.
โอเค ตอนนี้ wave สามสิบสามแล้วเดี๋ยวผมจะ เริ่มหยุดเวลาเลย หยุดเวลาตรงนี้ เดี๋ยวเราน่าจะถอนเงิน wave สี่สิบสองนะครับ ถ้าเอาไปเป็นน่าจะสี่สิบสอง ถ้าเป็นแว็กซ์โลมันอาจจะสับสนหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันน่าจะดีกว่า มันน่าจะดีกว่า slow แบบธรรมดา เพราะว่าน้ำมันยื้อไม่ถึงไง แต่อันนี้มันยื้อถึงเพราะมัน slow หนึบกว่า wave สามแปดผมมีตังค์ผมอัพนี่เลยโดฟลามิงโก ต่อไปก็เหลือขั้นสุดท้ายแล้ว
Okay.
โอเคครับ เดี๋ยว wave สี่สิบสองผมจะเริ่มถอนตังค์เลยละกัน แล้วก็อัพให้มันตันไปเลยนี่ แล้วก็หยุดเวลาต่อ
Okay.
เดี๋ยว wave สี่หกผมจะเริ่มหยุดเวลามือเลยละกันนะ หยุดตรงนี้ ให้มันมันพยายามให้มันมันกระจุกกันนะ ตามสูตรที่ ปกติเขาทำ นี่ให้มันแบบให้มันมาอยู่ อย่างนี้ เออผมลืมบอกไปนะครับ ถ้ามีตังค์เนี่ยให้เอามาอัพเมอร์ลินนะ ให้มันตีทั้งวง จริงๆแล้วเขาจะมีโปรแกรมเอาเออเอาหยุดเวลาของเขาอยู่นะ ให้มันไปปีอำนวยความสะดวก แต่ผมไม่ใช้เพราะผมทำไม่เป็น damage เริ่มมาแล้ว damage เริ่มมาแล้ว ข้างหน้าไม่ต้องห่วงนะครับ มันน่าจะตายอยู่ เพราะปรับตี wicked เดี๋ยวผมจะเริ่มขยับคาตาคุริแล้ว โอ้โห เลือดเยอะเกิน พยายามขยับคาตาคุริตามมานะครับ ถ้ามอนมาถึงตรงไหนก็พยายามขมับขยับ เอ้ยขมับ <laughs> ขยับมันตามมา แต่แต่ว่านี่ผมอัด อัด take แรกนะ แล้วก็ take เดียวด้วย take แรกก็ take เดียวไม่มี take สอง ตอนนี้มีเงินก็น่าก็น่าจะเอาไปอัพโกโจนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเอากีฟีดมาเขาจะอัพกีฟีดกันเพราะกีฟีดช่วยเรื่อง damage ด้วยนะ แต่อันนี้รอบนี้ไม่เอากีฟีดมาก็อัพโกโจแทน
Okay.
ผมอาจจะเงียบๆนะเพราะมันต้องใช้สมาธินะครับ การลง อาจจะพูดมากไม่ได้ เพราะปกติผมพูดมาก บางคลิปอะนะ โอเค อู้ตอนนี้ค่อนข้างจะแหลกนะ ถ้าเกิดว่าใครจะลงนี้ต้องปรับภาพต่ำๆไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ทำหลายอย่างมากตอนนี้ เอาเวลาหมดเหรอ เอ้า ผมลืมดู เอ้า มันเวลาหมดตรงนี้เลยเหรอ มันหมดไวจัง What the fuck จบอย่างนี้เลยเหรอ damage ยังไม่หนึ่งหมื่น เมื่อกี้มันเพิ่งหนึ่งหมื่นสงสัยมันไม่นับแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไร enjoy อยู่ เดี๋ยวไปดู damage กันก่อน ดู damage กันก่อนนะครับ damage โอ้โห อีกนิดเดียวจะมันจะนี่อยู่แล้วว่ามันจะ มันจะหนึ่งหมื่นอยู่แล้วว่า แต่เวลามันหมดก่อนสงสัยผมต้องพยายามให้มันกระจุกกันกว่านี้นะครับ เออ แต่ก็ได้อยู่ละ ติดรอเข้าอันดับสี่ แต่ว่ามันไม่แน่นอนนะตำแหน่ง อันนี้เพราะว่ามันแซงกันได้ตลอดเวลา ถ้าผมโหดกว่านี้นิดนึงน่าจะเล่นได้อยู่ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อน Enjoy ครับผม